มาดูประเภทใหญ่ๆของบทความก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือบทความทางวิชาการแล้วก็บทความโดยทั่วไปนะคะ โดยมากแล้วบทความทางวิชาการเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะ หาอ่านได้ตามนิตยสารวารสารต่างๆนะคะ เป็นบทความที่นำเสนอความรู้ล้วนๆนะคะ ความรู้ความคิดอ่านแล้วได้ประโยชน์นะคะ ลักษณะของบทความทางวิชาการนะคะคือบทความที่มุ่งเสนอความรู้ความคิดเห็นข้อเท็จจริงอันเป็นผลจากการศึกษาค้นคว้า บทความทางวิชาการนะคะเป็นบทความที่มุ่งเสนอความรู้ความคิดเห็น ข้อเท็จจริงอันเป็นผลจากการศึกษาค้นคว้า วิเคราะห์วิจัยทางวิชาการสาขาใดสาขาหนึ่งเช่นวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์จิตวิทยา จะมีลักษณะเช่นเดียวกับตำรานะตำราเรียนของนักเรียนนั่นแหละนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะตำราเรียน เวลาที่นักเรียน ขึ้นเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะอย่างเช่นจบม.2 แล้วเนี่ยปีหน้าก็เรียนม.ปีนี้แหละแต่ว่าเทอมหน้าใช่ไหมคะ ก็เรียนม.3 ก่อนเปิดเรียนเธอก็ต้องมาซื้อ อุปกรณ์การเรียนได้หนังสือใหม่ไหม เคยอ่านก่อนไหมคะ เคยถ้าเคยแสดงว่าเป็นเด็กดีนะคะ ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย เมื่อครูเป็นเด็กนะคะครูก็ชอบอ่านหนังสือก่อนนะคะ วิชาที่ครูอ่านจบก่อนก็คือวิชาภาษาไทย เป็นวิชาที่ครูไม่ได้ชอบนะแต่ครูชอบวิชาวิทยาศาสตร์วิชาที่ครูได้คะแนนดีก็คือวิทยาศาสตร์แล้วก็ภาษาไทย วิชาที่ ได้คะแนนน้อยที่สุดก็คือพลานามัยนะคะ วิชาที่ได้กลางๆก็คณิตศาสตร์นะ2บ้าง3บ้างนะ ไม่เคยได้เกรด1วิชาคณิตไม่เคยได้เกรด4วิชาคณิตนะคะ แต่ก็กลางๆแต่ที่ได้ผลการเรียนดีตลอดก็คือวิทยาศาสตร์นะกับ ภาษาไทยนะ ครูก็พัฒนาตนเองมาเป็นอาชีพนะคะเป็นอาชีพของครู ลักษณะของตำราทางวิชาการถ้าอ่านมากๆจะเป็นไงคะ มีความรู้สึกยังไง ปวดหัวไหม ปวดสมองไหม อย่างวิชาภาษาไทยสามารถที่จะอ่านให้จบภายใน1สัปดาห์ได้นะคะแต่อ่านใน1วันนี้ไม่จบแน่นอนเพราะเราต้องคิดบ้างนะคะเวลาอ่านเนี่ย บางเรื่องก็ง่ายบางเรื่องก็ยากสลับกันไปแล้วแต่งานรูปแบบลักษณะของงานเขียนแต่ถ้าวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนจะอ่านวันสองวันเนี่ยหรือว่า1สัปดาห์เนี่ยค่อนข้างยากถ้าอ่านให้เข้าใจใช่ไหมคะ สังเกตดูลักษณะของบทความทางวิชาการเขาจะนำเสนอความรู้ล้วนๆนะคะ วิชาตำราวิชาคณิตศาสตร์มีรูปดาราตลกอยู่ไหม มีไหมคะ ไม่มีนะคะเว้นแต่ว่าจะเขียนเอง เชษฐพงศ์จะตอบตรงกันข้ามอยู่ตลอดชีวิตก็เลยตรงกันข้ามตลอดเหมือนกันนะคะ นักเรียนดูอย่างเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นควรที่จะคำนึงถึงเหตุผลนะเหตุผลเป็นหลักวิชาคณิตศาสตร์มีไหมมีรูปดาราตลกไหมนักเรียนหญิง ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะเพราะว่านำเสนอความรู้ล้วนๆนะคะ พวกตำราต่างๆเนี่ยตำรายาก็เหมือนกันใช่ไหมคะเป็นตำราที่ได้ค้นคว้าทดลองมาแล้วว่า ตำรายานี้นะต้องประกอบไปด้วยสมุนไพรนี้ปัจจุบันนี้คนเราจะหันเข้าหาธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ยาสมุนไพรต่างๆเนี่ยจะ ไม่ทำให้ร่างกายนั้น เกิดโทษนะคะแล้วก็อวัยวะทุกส่วนในร่างกายเนี่ยก็จะทำงานเบาลงนะคะถ้าเป็นยาที่เป็นยาปฏิชีวนะเนี่ยนะหรือว่าเป็นยาที่เวลาเราไม่สบายเราก็ทานยาแก้ปวดนะคะบางครั้งเนี่ยอาจจะมีอันตรายต่อตับต่อไตต่ออวัยวะของเราที่ เกี่ยวข้องกับการใช้ยานั้นเนี่ยนะสารเคมีก็จะมีผล ต่อร่างกาย ผลที่ปรากฏนั้นจะเป็นผลเสียถ้าเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้น เขาบอกว่าถ้าเป็นไข้โดยธรรมดาเนี่ยปกติจะหายได้เองภายใน1สัปดาห์นะคะแต่ถ้าเราดูแลรักษาดีแล้วก็ใช้ยาบรรเทานะยาจะไม่ทำให้หายขาดนะคะ จะเป็นตัวบรรเทาให้มีอาการลดน้อยลง อย่างเช่นยาบรรเทาปวดลดไข้ใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูบทความทั่วไปนะคือบทความที่เสนอความรู้ความคิดเห็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปนะคะ โดยเฉพาะเรียบร้อยหรือยังจ๊ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับข่าวหรือเหตุการณ์ที่กำลังเป็นที่สนใจของคนส่วนใหญ่ในขณะนั้นนะคะ วันนี้มีเวลาให้นักเรียนได้อ่าน อย่างเต็มที่นะคะ ให้นักเรียนได้อ่านแล้วก็ได้จดบันทึก พอนะคะนักเรียนไม่ต้องรีบมากนะคะสบายๆในชั่วโมงนี้ ต่อไปถ้านักเรียนจะฝึกการเขียนบทความนักเรียนจะต้องทำอย่างไรนะคะ เคยอ่านแต่บทความของผู้อื่นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะนำเสนอความรู้เราจะมีหลักในการเขียนบทความอย่างไรเรารู้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้เราต้องการให้คนอื่นเขารู้อย่างที่เรารู้เราก็จะต้องเขียนออกมานะคะ ลักษณะการพูดก็จะได้เฉพาะขณะนั้นแต่การเขียนนั้น ผู้คนสามารถที่จะอ่านได้เป็นจำนวนมากกว่านะคะแล้วก็สะดวกยิ่งกว่า มาดูหัวข้อต่อไปนะคะหลักการเขียนบทความถ้านักเรียนจะเขียนบทความเนี่ยนักเรียนจะต้องมีหลักในวิธีการเขียนอย่างไรนะคะ เขียนให้น่าอ่านและเกิดความประทับใจ ครูเชื่อแน่ว่านักเรียนทุกคนคงจะผ่านการอ่านมา เป็นจำนวนมากนะคะบางบทความนั้นนักเรียนก็อาจจะประทับใจ นะประทับใจแล้วก็ อาจจะคัดลอกหรือว่าไปซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเกิดความประทับใจ เคยประทับใจต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งไหมในชีวิต เช่นอาจจะมีสิ่งที่นักเรียนชอบนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นข้าวของเครื่องใช้ก็จะมี เสื้อผ้านะชุดสวยที่นักเรียนคิดว่านักเรียน ชอบเป็นพิเศษ อย่างเราเป็นพี่เนี่ยโดยมากแล้วพ่อแม่ก็จะให้เสื้อผ้าน้องใช้ต่อใช่ไหมคะ เราไม่อยากจะให้น้องเราอยากจะเก็บไว้ เพราะเราชอบชุดนี้นะ นั่นคือความชอบนะคะ ต่อการอ่านก็เช่นเดียวกันถ้าเรียนชอบนักเรียนซื้อนิตยสารวารสารนั้นไว้ใช้แต่ก็ควรคำนึงถึงประโยชน์ในวันข้างหน้านะถ้ามีเฉพาะในช่วงนี้ในวันข้างหน้าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปประทับใจสิ่งอื่นๆนะนี่คือลักษณะของมนุษย์วันเวลาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆวันเวลาเปลี่ยนไปเรื่อยๆความคิดทัศนคติต่างๆต่อสิ่งต่างๆนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าเรา ไม่ได้ในบางสิ่งบางอย่างนะที่คิดว่าถ้าไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรเธอก็ต้องปล่อยไปให้เวลา ช่วยเยียวยาช่วยทำให้ความรู้สึกนั้นผ่อนคลายไปใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ยเพื่อนมีเราอาจจะไม่มี ตัดใจไปสักระยะหนึ่งเราก็ทำใจได้นะคะ มาดูข้อหลักการเขียนบทความข้อ ที่2นะ ต้องเขียนให้น่าอ่านนะโดยมากแล้วก็จะมีชื่อเรื่องใช่ไหมคะชื่อเรื่องเนี่ยต้องตั้งชื่อเรื่องน่าสนใจนะ บทความนั้นต้องมีประโยชน์นะอ่านแล้วเกิดความประทับใจเรามีชื่อเรื่องแล้วเนี่ยเราก็มาตั้งชื่อเรื่องเรียงลำดับ ในส่วนของคำนำเนื้อเรื่องสรุปเช่นเดียวกันนะคะลักษณะของบทความบางครั้งอาจจะมีเพียงย่อหน้าเดียวเพราะฉะนั้นการอารัมภบทขึ้นต้นในบทความในช่วงแรกๆเนี่ยก็ต้องให้น่าสนใจนะคะเนื้อเรื่องก็จะต้องถูกต้องในส่วนสรุปก็สรุปให้น่าสนใจ การเขียนสรุปไม่ใช่การ ย่อข้อความที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะแต่เป็นการกล่าวถึงสิ่งที่น่าประทับใจสิ่งที่ผู้อ่านจะประทับใจเนี่ยในเรื่องที่นักเรียนกล่าวมาแล้วนะแต่ไม่ใช่การกล่าวซ้ำเรื่องที่ เขียนผ่านมาแล้วนะ ต่อไปหลักการเขียนบทความที่ดีต้องเขียนอย่างให้แจ่มแจ้งนะคะ ให้ชัดเจนไม่รู้ต้องไปสืบค้นข้อมูลให้ได้ให้รู้ให้ได้ ถ้าไม่รู้จริงก็ไม่เขียนนะคะต้องรู้จริงอย่างแจ่มแจ้ง ให้ความกระจ่างแก่ผู้อ่านและในขณะที่ผู้อ่านอ่านนั้นถ้าบทความที่ดีนะคะเราสามารถที่ใช้ตัวหนังสือนั้นชักจูงความคิดของผู้อ่านให้คล้อยตามเราได้นะคะ ต่อไปข้อที่4เขียนอ้างอิงอย่างมีหลักฐานนะคะจะกล่าวถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะกล่าวว่าสิ่งนั้นดีจะกล่าวว่าสิ่งนี้ไม่ดีก็จะต้องมีหลักฐานนะคะ มีหลักฐานอ้างอิง ต่อไปข้อที่5นะคะและข้อที่6เลือกเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ในปัจจุบัน เป็นต่อแล้วนะคะเพราะอะไรคะ คนเขาชอบอ่านอยู่แล้วเรื่องที่น่าสนใจแต่ไม่ใช่ชื่อพระเอกหนังนะคะ ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมเป็นต่อ ยังมีอยู่ไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ นักเรียนเป็นเด็กนี่ก็ดูดึกๆนะคะ วันธรรมดาด้วยนะคะ ครูก็ชอบดูแต่ว่านานๆครั้งจะได้ดู ส่วนมากแล้วจะเปิดให้รายการดูซะเป็นส่วนใหญ่ <laughs> แล้วตนเองก็หลับนะคะ เลือกเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจในปัจจุบันนะแล้วก็เขียนให้มีสาระอ่านแล้วเนี่ยเพลิดเพลินนะคะ บางคนอาจจะอ่าน เขียนให้มีสาระและเพลิดเพลิน <laughs> เหมือนจอกแหนนะเรียนอ่านจอกแหนนักเรียนดู บริบทแวดล้อมด้วยนะคะจอกแหนจอกน่าจะแหนไหม จอกแล้วก็น่าจะแหนหรือว่าใครไม่รู้จักจอกแหน ไม่ใช่พระเอกมนรัก ลูกทุ่งก็เลยไม่รู้จอกแหนใช่ไหมคะ รู้จักผักตบชวาอย่างเดียว <laughs> ผักตบชวาก็ไม่รู้จัก เพราะเป็นคนในเมืองไปแล้วนะ ในขณะที่อ่านบทความแต่ละประเภทนั้นก็จะต้อง เกิดความเพลิดเพลินด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่7นะบทความที่ดีต้องแทรกความคิดเห็น หรือข้อคิดในทางสร้างสรรค์ไม่ขัดต่อวัฒนธรรมอันดีงามของไทย นักเรียนก็เช่นเดียวกันนะคะ การถามของครูบางครั้งนักเรียนตอบมาเนี่ย ขัดกับคำถาม ขัดกับความรู้สึกนักเรียนคิดว่า ถ้านักเรียนถามใครแล้วเขาตอบส่งเดชนักเรียนจะมีความรู้สึกต่อบุคคลนั้นอย่างไร ในแง่บวกหรือแง่ลบ ในแง่ลบนะคะเพราะฉะนั้นเราพูดออกไปอย่างไรคนเขาจะเชื่อว่าเราเป็นคนแบบนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นอยากให้คนเชื่อถือเราต้อง พูดแต่สิ่งที่มีสาระแล้วก็สามารถที่จะหา เหตุผลมาอ้างอิงมาพิสูจน์ได้นะคะ นั่นก็จะสร้างความ น่าเชื่อถือให้กับตนเองนะคะ คนทุกคนเนี่ยมีความน่าเชื่อถือเหมือนกันไหม ไม่เหมือนทำไมคนนี้พูดเราเชื่อเราเชื่อทำไมคนนี้พูด เราต้องเอาร้อยหารเอาล้านลบนะเคยได้ยินไหม เคยเชื่อได้ไหมเนี่ยคนเนี้ยนะ ฟังแล้วก็เอาร้อยหารเอาล้านลบนะแสดงว่าที่พูดมาเป็นเนื้อหรือเป็นน้ำ เป็นน้ำทั้งนั้นมีเนื้อนิดเดียวนะ มาดูข้อ8นะคะเขียนอย่างมีเหตุผลเสนอแนะในสิ่งที่ควรจะทำนะ ข้อ9ตั้งชื่อเรื่องได้อย่างเหมาะสมให้ดูน่าอ่านนะคะ เนื่องจากว่าเวลามีจำกัดนะคะครูได้นำตัวอย่างบทความตามหน้าหนังสือพิมพ์มาให้นักเรียนดูหลายประเภทเหมือนกันแต่มีเวลาเพียง บทความเดียวนะคะเดี๋ยวจะให้นักเรียนลองดู ลอง ตัวหนังสือจะเล็กใช่ไหมคะ นักเรียนอ่านหัวข้อได้ไหม อ่านได้อ่านว่า เติมความหวานรับวันแห่งความรักนะคะ เติมความหวานรับวันแห่งความรักใช่ไหมคะ หัวข้อน่าสนใจไหม เพราะอะไรคะถึงน่าสนใจ อ๋อเพราะว่าวันแห่งความรักนะกำลังจะมาถึงในวัน พรุ่งนี้นะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความรักเพราะฉะนั้น นะ หัวข้อของบทความนี้ก็จะน่าสนใจยิ่งขึ้น ในเมืองไทยมีสตรอเบอรี่ไหมคะ มีนะคะเพราะฉะนั้นใกล้วันเทศกาลแห่งความรักเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็จะมองหาของที่จะให้แก่คนที่เรารู้ใจนะคะเพราะฉะนั้นทางมูลนิธิโครงการหลวงเนี่ยจึงร่วมมือกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะจัดงานโครงการสตรอเบอรี่แฟร์นะคะแล้วก็จำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาชิดลมนะในช่วง สัปดาห์แห่งความรักนี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นหัวข้อตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆเนี่ยนะคะก็จะนำเสนอบทความที่น่าสนใจซึ่งเป็นเหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ